สวัสดียามสายวันพฤหัสบดีที่ 18 วันนี้พบกับช่องสวนเกษตรอินทรีย์ บ้านกระทอนนะครับ วันนี้เราจะพามาดูสวน เราจะพามาดูต้นกล้วย ที่ทางสวนเราได้ให้คำแนะนำนะครับว่าการปลูกกล้วย 1 กอนั้นควรไว้กี่ต้นดีสำหรับตอที่ 2 นี่นะครับ แปลงกล้วยของเรานะครับ นี่คือในรุ่นที่ 2 นะครับสำหรับกล้วยเครือนี้เป็นรุ่นที่ 2 นะครับ นี่นะครับ ส่วนรุ่นต่อไปของเราจะเอาไว้นี่นะครับ 2-3 ต้นแล้วค่อยแต่งนะครับไปดูตัวนี้ดีกว่าจะเห็นชัดเจนนี่นะครับ ดูผลผลิตของเขาเนี่ยสูตรพ่อพัดนะครับ ความสูงสูงนะครับ เนี่ยไม้นี้สูงประมาณ 185นี่นะครับตะขอนี่สูง 185 ดูลักษณะลำต้นสูง ผมการันตีได้ว่า2 เมตร 2 เมตรขึ้นนะครับ นี่นะครับ การปลูกกล้วย 1 กอ ควรไว้ 2 หรือ 3 หน่อสำหรับปีที่ 2 นะครับ สำหรับปีที่2นะครับ ข้อดี แบบนี้คือ มันเหมาะสำหรับเกษตรกร เกษตรผสมผสานอย่างพวกเรานะครับ ไม่เหมาะสำหรับเกษตรเชิงเดี่ยวนะครับสำหรับปลูกเชิงการค้าส่งเซเว่นส่งตลาดแบบนั้นแนะนำให้ปลูกแบบไว้ ต้นเดียว กอเดียวต้นเดียวพอ แต่อันนี้ เราปลูกตามหัวไร่ไปนา นะครับ เนี่ยอันนี้คือเป็นเนี่ยรุ่นแรกนะครับ เนี่ยดูลักษณะ กล้วยนะครับอวบใหญ่ อันนี้อาจจะ 1 2 3 4 หวีโอเค4 หวีสมบูรณ์นะครับ แต่ดูลักษณะลำต้นพอหมดต้นนี้ก็จะมีรุ่นต่อไปของเขาเลยไล่ออกมานี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะแต่งออกนะครับตัวนี้ เนี่ยมาดูตัวนี้เนี่ย รุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้2ต้น2ต้นดู อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับเนี่ยเห็นไหม ดูลำต้นนะครับ มี ผลกล้วยอยู่2เครือนะครับไล่เรียงกันเลยนะครับเนี่ย คือลักษณะการแต่งอยู่ที่ว่าเราจะแต่งให้ความสูงลดระดับมากน้อยเพียงใดนะครับเนี่ยพอหมดรุ่นนี้ไป ก็จะมีรุ่นนี้ออกมานะครับเนี่ย นะครับ อีกประมาณ 2-3 เดือนรุ่นนี้ก็จะแทงปี ไล่ลงมากับต้นนี้ ไล่ลงกันเนี่ยแล้วก็อีกต้นนึงเนี่ยนะครับเนี่ยดูนะครับ เราจะออกเนี่ยอย่างไหนมันเยอะเกินเนี่ยรุ่นนี้ผมจะเอา2แล้วก็ต้นนี้ลดระดับลงมาไอ้ที่เหลือ เราขุดขายครับเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราเตรียมขุดขายครับ เดือนพฤษภาคมเราขุดขายออกเนี่ยอย่างดูต้นนี้นะครับเนี่ยพี่น้องดูต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ก็มีต้นลูกของเขาเนี่ยลูกๆออก 3-4 ต้นเราก็แต่งเอานะครับเราก็แต่งเอา เราจะแต่งเอามากเอาน้อย อยู่ที่พี่น้องจะทดลองดู เอา2เอา3 เอา4แล้วแต่เพราะว่า2กับ3จะเหมาะ2กับ3กำลังดีนะครับภายในข้างในเรา ดูสวน ไหนล่ะพาเดินดูหน่อยอันนี้รุ่นตอที่2นะครับเนี่ยตอที่2ก็จะไล่ลงมา3ต้นอันนี้ลูกเนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ออกอันนี้ด้านนี้นะครับลืมบอกคุณผู้ชมด้านนี้ แนวทั้งแนวนะด้านในที่ติดตา มะพร้าว น้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอมผมจะขุดออกแล้วนะครับเนี่ย เนื่องจากไอ้พวกใบของ ต้นมะพร้าวเริ่มไปเบียดไปบังแสง ทำให้แสงไม่เพียงพอไม่ส่องถึงต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สำหรับกล้วยหอมทองแล้วก็จะหมดรุ่นนี้เราก็จะออกละ เราจะโละออกเราจะปลูกด้านริมฝั่งเดียวด้านริม ลวดหนามอย่างเดียวเนี่ย เราจะปลูกด้านริมลวดหนามอย่างเดียวนะครับ ด้านในเราจะโละออกให้หมดเลยนี่นะครับ เนี่ยกล้วยหอมทองของเรานะครับเนี่ยยาวไปเลยเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็ สูตรของพ่อพัดนะครับ พ่อพัดอยู่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็ใช้สูตรแปลงพ่อพัดเนี่ย2ต้น3ต้นรุ่นลูกก็จะขุดออกละ นี่นะครับให้เป็นลักษณะนี้ ลองทดลองใช้ดูนะครับ ดูต้นกล้วยโอเค ความสูงของเขานะครับเนี่ยครับเนื่องจากต้นกล้วยของเราได้ไปเบียดต้นมะพร้าวนะครับดูลักษณะใกล้เคียงกันติดกันเลยห่างกันประมาณ 50-70 เซน1 เมตรโดยประมาณ เราก็จะ ตัดออกนะครับเราจะตัดต้นกล้วยออกแล้วเนี่ย นี่นะครับนี่คือ สูตรที่เราทดลองใช้ จากพ่อพัดนะครับ เรามาทดลองใช้นี่นะครับต้นหลักในตอนที่2ครับ1ต้น2ต้นเนี่ยเห็นไหมต้นนี้เดี๋ยวได้ตัดแล้วอีก2อาทิตย์เนี่ยนะครับเนี่ย ที่2อาทิตย์ได้ตัดแล้วเครือนี้นะครับใกล้ได้ตัดแล้ว ไม่2อาทิตย์ติด2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วไป พอไล่ตัวนี้ก็มาไล่ตัวนี้อีก พอหมดตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับนี่คือสูตร1กอใช้2ต้น สำหรับตอที่2นะครับเน้นย้ำว่าตอที่2นะครับ สำหรับสวนเราใช้สูตรนี้ นะครับดูลักษณะต้นกล้วยนะครับเนี่ยสูง ดูความ มหึมาของกล้วยของเรา นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหมดรุ่นนี้แล้วก็จะ โละด้านนี้แล้วนะครับเนี่ยเตรียมโละแล้วเนื่องจาก มะพร้าวของเราเริ่มจะติดจันแล้วครับเนื่องจากครบ2ปีหน่อย น้องเริ่มติดจันให้เห็นแล้วนี่เดี๋ยว ชี้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ย ปลายนี่นะครับปลายเขียวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยติดจันแล้วครับ ติดจันแล้ว ปีนี้ได้2ปีครึ่ง2ปี6เดือน7เดือน เริ่มติดจันให้เห็นแล้วนี่นะครับ ภายในสวนของเราเนี่ยนะครับเริ่มตัดออกเริ่มขุดออกแล้วครับเนื่องจากเบียด นี่นะครับดูความอลังการของกล้วย นี่นะครับดูความอลังการ อันนี้สูตรพ่อพัดเลยนะครับ ด้านนี้ก็มี ถามว่า ส่วนใหญ่ก็เจริญเติบโตดีครับ บางก็มีบางกอหรือว่าบางต้นบางเครือที่ยังมีเล็กก็มีบ้างครับสำหรับกล้วยเราไม่ได้ปลูกแบบ ใช้ยาตลอดนี่นะครับอาจจะมีติดเล็ก4หวีก็มี4หวี5หวีแต่ลูกก็ใหญ่นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมของเรา2 ปีครึ่งติดจันนะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง โละกล้วยออก เพื่อให้มะพร้าวน้ำหอมได้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ สำหรับด้านในนี้นะครับ โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ อำเภอปรางกู่หรือใกล้เคียงนะครับ ต้องการ หน่อกล้วยนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ ติดต่อได้ที่ 085-214-7368 นะครับยาหนองคะน้านะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องต้องการหน่อกล้วยไปปลูกนะครับเราแบ่ง หน่อละ35 บาทนะครับ3 หน่อ100นะครับ ช่วงนี้ขนออกไปให้ได้ที่หน้าบ้านนะครับ บ้านเคียง เรือนเคียงเราส่งฟรีนะครับใกล้ๆส่งให้ฟรี10 หน่อแถม1 10 หน่อแถม1หน่อนะครับ ดู กล้วยครับตัวนี้ดูความสูงครับจะไล่ให้ระดับให้ดู ดูความสูงของกล้วยครับ ยอดมะพร้าวพี่น้องคิดดูว่าจะสูงกี่เมตรนะครับ นี่คือสูตรพ่อพัด เตรียมสำหรับ ช่วงนี้ก็พี่น้องเกษตรกร อยู่ตาม ภาคอีสานหรือว่าภาคทั่วไปก็ต้องเตรียมค้ำกล้วยนะครับ ใกล้เข้าพายุฤดูร้อนนะครับ ต้องเตรียมค้ำกล้วยนะครับ ผมก็ต้องเตรียมเหมือนกัน อันไหนที่เริ่มแทงปีแล้วก็ต้อง ค้ำนะครับนี่นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งความอลังการของกล้วยในแปลงของเรานะครับ นี่นะครับ ตัดออกไปเลย ไว้แค่2พอเราเอาไว้2นี้ต้นหลัก ตัดออกไปเลยเอาไว้2พอ1 2พอหมดต้นนี้เอาไว้2นี่นะครับ ดูความอลังการของกล้วย ไม่ต่ำกว่า2 โล 2นะครับ เนี่ย หวีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า2 โล 2เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามีความสุขในการทำเกษตร กล่าวคำว่าสวัสดีครับ